สวัสดีครับนักเรียนเป็นยังไงบ้างครับเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เหมือนเดิมเช่นเดิมนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับหลังจากที่ครูได้สอนพวกเราเกี่ยวกับส่วนต่างๆของวงกลมกันไปแล้วนักเรียนยังจำกันได้ไหมครับลองทบทวนกันหน่อยครับส่วนประกอบของวงกลมนะครับประกอบไปด้วย 1. จุดศูนย์กลางของวงกลม 2. เส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม 3. รัศมีของวงกลมและ 4. เส้นรอบวงของวงกลมนะครับ แต่วันนี้ครูไม่ได้มาสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ครูจะมาสอนพวกเราเรื่องของการเรียกชื่อวงกลมนั่นเองจะมีวิธีการเรียกชื่ออย่างไรเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับนักเรียนนี่คือวงกลมสำหรับการเรียกชื่อวงกลมที่เราจะเรียกนั้นเราจะเรียกชื่อของวงกลมตามชื่อของจุดศูนย์กลางวงกลมนั่นเองนะครับนี่คือตัวอย่างที่ครูยกมาให้เราดูนะครับ นักเรียนดูที่ภาพสิครับนักเรียนดูจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับจุดศูนย์กลางของวงกลมวงนี้คือนั่นก็คือจุดกนะครับดังนั้นเราจะเรียกว่าวงกลมก ยังมีอีกนะครับนักเรียนดูส่วนประกอบอื่นๆนะครับจะมีเส้นส่วนของเส้นตรงกข และส่วนของเส้นตรงกงและส่วนของเส้นตรงกคเป็นรัศมีของวงกลมและมีเส้นส่วนของเส้นตรงขค เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมนะครับ จากตัวอย่างนักเรียนพอจะเข้าใจไหมครับเอาเป็นว่าเรามาลองดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับนักเรียนดูจากรูปตัวอย่างที่2นี้เลยครับนักเรียนเห็นจุดศูนย์กลางของวงกลมไหมครับ นั่นไงครับนั่นเรียกว่าวงกลม A โดยมีส่วนของเส้นตรง CB เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองครับและยังมีอีกนะครับยังมีส่วนของเส้นตรง CA และส่วนของเส้นตรง AB อีกทั้งยังมีส่วนของเส้นตรง DA เป็นรัศมีของวงกลมนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เราดู2ตัวอย่างกันไปแล้วนักเรียนพอจะเข้าใจไหมครับ ฝากนักเรียนนะครับทุกคนฝากกลับไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังก่อนนะครับหากนักเรียนมีข้อสงสัยประการใดสามารถ inbox ส่วนตัวสอบถามคุณครูได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็อยากจะฝากแบบฝึกหัดไว้เพื่อเป็นการทบทวนให้กับพวกเรา แบบฝึกหัดนั้นครูจะแนบไว้ในอีกส่วนหนึ่งของคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้ครูขอตัวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ